ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะก็ขณะนี้มาอยู่ที่ท่าอากาศยานเบตงนะครับ เอฟ ซี ยังไม่ได้ใช้บริการนะครับ โอเค สวยนะ เอฟ ซี โดยการใช้เลนส์มาร์กของไม้ไผ่ธรรมชาติ เบตงแปลว่าไม้ไผ่นะ เอฟ ซี ไผ่ตรงนะ เอฟ ซี สามารถจะมาถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันได้ในบริเวณนี้นะฮะนี่ตรงนี้เป็นขาออกนะฮะคือมีขาออกนะฮะแล้วก็ใช้มีจอขนาดใหญ่นะ เอฟ ซี นี่ไม้ไผ่แท้ๆเลยนะฮะโดยการใช้น็อตด้วยนะฮะเป็นการดีไซน์นะสามารถที่จะเปลี่ยนอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ท่าอากาศยานเบตงตรงนี้นะฮะสู้บังด้วยนี่ครับของเร็วๆนี้นะจะได้ใช้บริการนะฮะมีความพร้อมนะฮะก็จะมีบอร์ดของ ตรงนี้จะเป็นบอร์ดครับ เป็นบอร์ดด้วยนะ สามารถที่จะใช้งานได้อะไรได้นะ สวยงามนะจากไม้ไผ่นะนะไซส์ขนาดเดียวกันหมดเลยนะแล้วก็ดีไซน์ให้มันสวยงามนะนี่นะที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ก็อยู่ใกล้กับด่านมากับฝั่งมาเลเซียแล้วฝั่งนู้นจะเขียนว่าท่าอากาศยานไทยนะฮะไอ้เบตงแล้วก็ที่จอดรถก็เยอะเหมือนกันนะสินี่สวยงามนะฮะเนี่ยที่จอดรถนะฮะกว้างขวางนะฮะรอเวลานิดหนึ่ง
สาม
ยกเท้าหน่อยยกเท้าหน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ยกเท้าหน่อย ก็ลมดีนะครับ เอฟ ซี มีความพร้อม แต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะครับเสียเวลาเสีย อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยมีบ้านพักด้วยนะ บ้านพัก ของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะทำงานนะ นี่นะฮะผมนู้นเลยอ่ะ นี่ฮะมันสวยด้านหลังนะ นี่ฮะมุมนี้